มาชิมลูกนี้ อ่า อ่าเปรียบเทียบ แบบเปรี้ยมาก มาดูลูกนี้กัน สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองในคลิปนี้ขแมก็คือจะมารีวิวว่าผลไม้ที่ขแมปลูกในรอบรั้วบ้านไม่ว่าจะตัวเองปลูกหรือว่าเอาของมัมมี่ปลูกมีอะไรกันบ้างเนาะแต่เนาะอย่าลืมนะท้ายคลิปขแมก็คือจะพาเพื่อนๆไปผ่าแตงโมตอนนี้มีสองลูกจะผ่าให้ดูชิมให้ดูกันสดๆแต่ว่าเดี๋ยวขแมก็คือจะมาให้เพื่อนๆได้ดูความยากลำบากตอนที่ขแมย้ายเขาจากกระถางลงในดินเนาะเพราะว่าดินค่อนข้างจะไม่โอมากๆแล้วก็ในคลิปนี้จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆด้วยในเรื่องของสตรอเบอรี่ปลาขยายพันธุ์แบบไหนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นจากใน greenhouse หลังเล็กเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่ใน greenhouse หลังเล็กสตรอเบอรี่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์แฝดนะเพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยแม่จะบอกว่าย้ายตัวที่เป็นโรคเนาะจาก greenhouse หลังใหญ่มาฝั่งนี้ปรากฏว่าเนี่ยเขาติดโรคเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆแต่ว่าเขาไม่ตายเนาะเดี๋ยวแม่ก็คือจะเลาะใบที่ตายตายออกเพราะว่าเนี่ยค่ะใบใหม่เขาก็จะเริ่มมาให้แบบนี้เนาะเนาะเดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆได้ดูอ่าแบล็คเบอรี่ด้วยเพราะว่าปีเนี้ยแม่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทันไหมว่าแบล็คเบอรี่ตรงเนี้ยคือเริ่มไปแล้ว <laughs> เอ๊ะก็เลยแบบเอ่อหลังบ้านสุกแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนี่เนาะแบล็คเบอรี่จะคล้ายๆเป็นแบบเอ่อวัชพืชอะไรเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนี่ย แห้งเหี่ยวจะหมดแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ ลมแรงอีกแล้วเพื่อนๆอ่ะไปดูข้างหน้าบ้านเนาะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยใส่ลำดับว่าแม่ปลูกอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างในรั้วบ้านเนาะอ่ะมาดูข้างหน้าก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในรั้วอ่ะแล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยเนาะว่าอ่าอะไรนะ crab apple หรือว่าแอปเปิลจิ๋วพร้อมให้เก็บแล้วหรือยังอ่ะมาดูในรั้วตรงนี้กันค่ะ น่าเห็นไหมขันกลางวันก็ขัน อ่ะเข้าไปตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอ่าแอปเปิลพันธุ์ใหญ่เนาะเพื่อนๆย้อนดูคลิปเก่าได้นะ เดี๋ยวแม่ใส่อ่าลิงก์ไว้เนาะข้างบนนะ ตามไปดูว่า <laughs> แม่ทำคลิปเกี่ยวกับแอปเปิลต้นนี้อะไรไปบ้าง ไม่ว่าจะเก็บแอปเปิลหรือว่าทำเป็นเมนูเนาะ อันเนี้ยปีนี้ไม่ค่อยดกเนาะมาน้อยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็อันที่ดกๆอ่ะแม่จะบอกว่าเอ่อมาเมีย ตัดกิ่งเขาทิ้ง เพราะว่าเวลาลมมาแรงๆอะไรเงี้ย กิ่งจะหักแน่ๆเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเก็บไว้กิ่งเดียว <laughs> ตัดทิ้งหมดเลย เออนี่ ก็อันเนี้ยโอเคอยู่เนาะตรงนี้ ตรงนี้ดก ตรงนี้ดกเอ่ออะไรนะกิ่งเดียว นอกนั้นตัดตัดทิ้งหมดนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าแอปเปิลพันธุ์ใหญ่เนาะยังไม่พร้อมเก็บนะ เราก็จะหันมาฝั่ง crab apple หรือว่าแอปเปิลจิ๋วแม้ว่าปีนี้ไม่ค่อยดกเนาะเพื่อนๆนี่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าขนาดไหน แต่ว่าอ่ะมาขอชิมก่อน คือเขาแดงๆนะ แต่ว่ายังไม่แก่ดียังไม่แก่ดีเพื่อนๆนี่ ลูกใหญ่นิดหนึ่งเนาะเหมือนลูกจะเริ่มใหญ่ขึ้นแต่ว่าจะเป็นคนละพันธุ์กันกับที่เพื่อนๆฝั่งอังกฤษเขาเก็บตามข้างทางแบบนั้นอ่ะเขาจะออกเป็นแบบเรียวๆอะไรเงี้ยเรียวยาวนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ลูกพอๆกันนะอ่ามาชิมลูกนี้นี้ เห็นไหมตลอดเวลา เริ่มแก่แต่ยังไม่พร้อมให้เก็บ ตอนเนี้ยฝาดมาก ฝาดด้วยเปรี้ยวด้วย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะว่าดกได้ขนาดไหน ไม่ดกเท่าปีที่แล้วเนาะ ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ด้านบน ลมแรงขออภัยด้วย ด้านบนค่อนข้างจะดกเยอะเนาะเหมือนลูกเขาจะเริ่มใหญ่อะเพื่อนๆดู <laughs> อันนี้ลูกเน่าเด็ดออกไปเลย เพราะว่าลูกอื่นมันจะเน่าไปด้วยอะไรเงี้ย นู่นด้านบนดกให้อยู่นี่ ถ้าสีแดงเราอาจจะมองเห็นชัดเจนกว่านี้เนาะว่าเขาดกได้ขนาดไหนป่ะไปดูอย่างอื่นต่อ คือจะเป็นเชอรี่สีเหลืองปีนี้แม่ไม่ได้เก็บเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าแบบ เขาออกแบบแห้งแห้งๆอ่ะแล้วแบบติดลูกไม่เยอะอันนี้จะเป็นเชอรี่สีเหลืองย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะแถบด้านบนแถบด้านบนอ่าทีนี้เราจะมาดู <laughs> ต้นไม้ที่แม่ปลูกเนาะอันนี้คือสั่งซื้อออนไลน์ไม่ได้ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะนี่คือต้นพลัมเนาะเพื่อนๆพลัมเซเนกาพลัมเซเนกาเนาะ ไม่ค่อยได้เอาบำรุงเขาเท่าไหร่แต่ว่าต้อง ต้องรีบบำรุงเขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวหน้าหนาวมาเนาะเขาก็จะโตช้าแล้วเนี่ย เขาเริ่มงอกให้แล้วค่ะ เนาะอันนี้ก็คือเอ่อใบใหม่เริ่มมา ด้านหลัง background น้องเป็ด คันขันเนอะเพื่อนๆ อ่ะ มาดูฝั่งซ้ายมือต่อเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นต้นพีชเพื่อนๆ พีชเนาะ ฝั่งเนี้ยแม่ยังไม่ได้มาบำรุงต่อเนาะ เนาะ ต้องรีบบำรุงช่วงหน้าร้อน เพราะว่าหน้าหนาวมาเขาจะโตช้า แล้วก็มาดูต้นนี้เนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลมบ้านนอกจะแรงมากๆ อ่ะ มาดูต้นนี้ชื่ออะไร ต้นนี้แอปริคอตเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบใหม่ก็เริ่มมาให้อยู่เนาะ อันนี้ นี่ อันนี้ ใบใหม่ ใบใหม่ ลมแรงโคตรๆเลยขอบอก อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในรั้วตรงนี้ นี่ค่ะ เราจะไปดูข้างในรั้วตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ ที่แม่ลงดินแล้วก็ผ่านมาแล้วประมาณ อ่า สองเดือนกว่าเนาะ เกือบสามเดือนเนี่ย อันนี้ Red Currant เนาะ เริ่มสลัดใบแล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ หญ้าเริ่มรกแล้ว แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้จะเป็น อ่ะ Black Berry ทำไมแม่ถึงซื้อมา เพราะว่า เอ่อ เขาจะเป็นพันธุ์ใหญ่ แม่ก็เลยเอาซื้อมาอีกเนาะ ต้นนี้จะเป็น อะกูสเบอรี่เนาะเพื่อนๆ น่าจะโอให้แม่นะ แต่ว่าเขาสลัดใบร่วงเฉยๆเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านู้นใบก็คือเอามาเยอะมาก อันนี้เขาจะมีเป็นแบบน้ำหนามเนาะ อันนี้จะเป็นอะกูสเบอรี่สีเขียวเพื่อนๆ อ่ะ ไปดูอย่างอื่นกัน ลมแรงมาก ลมแรงมาก อันนี้จะเป็นบลูเบอรี่ เพิ่งย้ายเข้ามาฝั่งนี้เพื่อนๆ โอเคให้อยู่ <laughs> มีลูกให้ด้วยนี่ นี่ค่ะ อ่ะ มาดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ red currant เพื่อนๆ นี่เนาะ ที่จริงอ่ะใบจะเยอะกว่านี้อ่ะ เขาจะเริ่มสลัดใบแล้ว แล้วก็ฝั่งเนี้ยก็ยังไม่ได้บำรุงด้วยเนาะ ลมแรงขนาดไหนดูนี่เห็นไหม ทานตะวัน ทานตะวันข่อยดู <laughs> ดูมือ ล้มลงมา ลมแรงมากเพื่อนๆ บ้านนอกอะเนาะ ลมแรง นี่ ไม่นับ อันนี้ไม่ใช่ผลไม้ <laughs> แต่มะเขือเทศของแม่อันเนี้ยมันล้มเนาะ แล้วก็จับขึ้นมานั่นเอง แล้วก็ลูกสุกเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะเป็นแบบสีเหลืองสวยมาก สุกเยอะอยู่ ตำส้มตำกินบ่อยมากเนาะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ผลไม้กันต่อ คือจะเป็น อ่า ราสเบอร์รี่ที่เอาขุดมาเนาะ แล้วก็เอามาไว้ในกระถาง แต่ว่าหน้าหนาวก็คือจะย้ายเข้าไปในกรีนเฮาส์ รอให้เขาแข็งแรงก่อนเนาะ นี่ก็ได้อยู่ทั้งหมด อ่ะ สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กระถาง เนี่ยแม่จะให้ดูต้นเนี้ยคือเก็บกินบ่อยมาก แล้วก็ที่เพื่อนๆขอกันมาเนาะคลิปอะไรนะให้แม่พาปลูก เอ่อเคลรอก่อนเนาะอันเนี้ยจะเป็นเคลที่แม่ปลูกเอ่อนอกบ้าน มันจะมีเอ่อเคลที่แม่เพาะใน greenhouse อันนั้นน่ะจะโตไว อ่ะมาดูเนี่ยถ้าแม่ไม่เก็บออกอ่ะ ข้อเจ็ดอ่ะเขาจะขึ้นเป็นเนี่ย <laughs> เขาจะเริ่มกลายเป็นฝักเพื่อนๆเนี่ยใหญ่มาก ดูมือแม่ดูลูกเขาใหญ่มาก เอ่อข้อเจ็ดอ่าจะมีราคาดีกว่าลูกฟักเพื่อนๆ นี่นี่นี่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูผลไม้อย่างอื่นกันเนาะเราจะดูผลไม้ด้านนอกก่อนแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปใน greenhouse แล้วก็ผ่าแตงโมกันเลยนะ นอกบ้านมีผลไม้อะไรอ่ะมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆเนาะเอ่อจุดที่ให้ลงต้นผลไม้ได้ค่ะแม่ก็คือถามพี่ไมเคิลเขาเพราะว่าเขาจะรู้ทิศทางลมเนาะอันนี้คือต้นอะไร <laughs> ใบหงิกงออันเนี้ยค่ะแม่ช่วยบำรุงเขาอยู่นะ รอให้เขาฟื้นเนาะเพื่อนๆแล้วก็ด้านล่างใบใหม่เริ่มมาแล้วดีใจมากอันนี้จะเป็นต้นแพรเนาะแม่เห็น แพรดกๆที่ฟาร์มแล้วแบบเอออยากได้ดกๆแบบนั้นก็ซื้อออนไลน์พันเดียวกันเนาะมารอลุ้นนะคือปีแรกเขาจะยังไม่ติดลูกให้ประมาณปีสองปีที่สองปีที่สามหรืออะไรเงี้ยต้องรอลุ้นกันนะมีผลไม้อะไรอีกนั่นด้านหลัง <laughs> ต้องปีนต้องปีนชิมให้เพื่อนๆดู น่าจะสุกให้เราแล้วนะ รอยเจาะอันนี้ พลัมป่าเพื่อนๆเนาะจำได้ไหมเมนูพลัมป่ากวนใครยังไม่ดูเนาะอร่อยมาก อืม ได้เวลาออกไปเก็บพลัมป่าแล้ว หวานละรอบนี้หวานละ อืม เข้ามาใน greenhouse แล้ววันนี้เราจะผ่าแตงโมให้ดูสองลูกเลยก่อนที่เราจะ <laughs> รั่วขออภัยก่อนที่เราจะไปผ่าแตงโมเนาะอ่ะมาดูต้นผลไม้อย่างอื่นเนาะนอกจากสตรอเบอรี่แล้วมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆได้ดูสตรอเบอรี่จิ๋วก่อนเนาะขอนับแยกจากสตรอเบอรี่ธรรมดาแล้วกันเนาะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูแล้วก็เก็บแตงโมมาดูผลไม้อย่างอื่นกันก่อนอันนี้ก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่เนาะเพื่อนๆก่อนหน้านู้นเป็นโรคเป็นโรคแบบตายจะหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ฟื้นกลับมาอีกรอบหนึ่งแม่ไม่ได้ทำอะไรเนาะแค่เอาเลาะใบเอ่อสีน้ำตาลใบตายๆออกแบบเนี้ยแล้วก็เขาก็ฟื้นมาแล้วก็ตอนนี้รากเอ้ย <laughs> เรียกเป็นไหลมาเยอะมากแล้วก็ตามไหลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็นแบบรากๆอ่ะตรงเนี้ย ให้ดูอันเนี้ยจะชัดหน่อย เวลาเราขยายพันธุ์เนาะสามารถขยายพันธุ์ได้จากไหล หรือไม่ก็คือเอาแตกหน่อได้ด้วยเนาะเพื่อนๆอ่ะอันนี้สตรอเบอรี่ธรรมดาแล้วก็แม่ก็คือจะให้เพื่อนๆได้ดูสตรอเบอรี่จิ๋วสีแดงด้วยเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเนาะ อ่ะสตรอเบอรี่เอ่อจิ๋วหรือว่าสตรอเบอรี่ป่าของแม่รอดมาให้ ตายไปต้นหนึ่งเนาะแล้วก็อันเนี้ยคือเขาจะจิ๋วมากๆเป็นสตรอเบอรี่ป่า มาดูตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นต้นมะเดื่อเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกมะเดื่อก็คือแค่เห็นใบก็คือจะรู้จักละเนาะ แล้วก็ตอนแรกเขาทำท่าจะตายอยู่ข้างนอกเพราะว่าเจออากาศศูนย์องศาตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แม่ก็เลยเอาย้ายมาไว้ใน อันนี้เป็นต้นองุ่นนะไม่ใช่ต้นมะระมะระก็คือจะเป็นอันนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นองุ่นโตเร็วมากช่วงนี้โตเร็วมากตอนแรกชะงักโตไปพักหนึ่งเนาะแล้วก็แม่ลองให้ปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยเปลือกไข่กับเขางามงามอยู่นะเพื่อนๆงามงามแบบอ่ะมาดูฝั่งนี้นี่ อ๋อองุ่นไร้เมล็ดสีดำโตเร็วช่วงนี้โตเร็วมากหลังจากที่แม่อะให้ปุ๋ยเปลือกไข่เนาะเพื่อนท่านไหนอยากได้สูตรลองเม้นมาดูนะแม่ก็คือหาสูตรตามอินเทอร์เน็ตนั่นแหละเนาะอันเนี้ย ปลูกข้างในค่อนข้างจะโอมากๆเพื่อนๆดูเลื้อยเลื้อยละเลื้อยเนาะ อ่าเห็นไหมตอนแรกเหมือนจะไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้มันดูยากแล้วมันเริ่ม มันเริ่มเอ่อปนๆกันกับมะระโน้นเห็นไหมด้านบน อ่าเราก็จะมีอะไรนะองุ่นดำไร้เมล็ดใน greenhouse ก่อนเนาะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวเมื่อเช้าคุณแม่มาแหวก มาแหวกเก็บลูกกินไปเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะว่าที่เพื่อนๆทำมาสตรอเบอรี่ป่าเนาะขยายพันธุ์แบบไหนนี่ค่ะนี่เนาะคุณแม่ตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาเลยว่าสตรอเบอรี่ป่า ขยายพันธุ์แบบไหนอันนี้จะเป็นไหลของเขาจะออกมาแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม รากของเขาจะมาให้ที่ตรงเนี้ย เราก็คือเอาตรงเนี้ยไปขยายพันธุ์ได้เลยเนาะ โตเร็วมากโอ้หนักเพื่อนๆอุ้ยหนักมากอ่ะ เราเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเขาใหญ่ขนาดไหนไม่มีผู้ช่วยเลยอ่ะ โอ้โอ้หนักมาก หัวเขาแม่ เดี๋ยว โอ้หนักมาก ห้าโลได้ไหมอ่ะ <laughs> หนักมาก โอ้ดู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  ดูแล้วก็เดี๋ยวไปชั่งให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะว่าเขาหนักแค่ไหน ห้าโลมั้งคือ ใหญ่มาก หนักมาก เก็บแค่ลูกเดียวได้ไหมอ่ะ <laughs> มีอ่ะเพื่อนๆเม้นบอกแม่เนาะอันนี้คั่วยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะแม่ว่า เนาะมีเพื่อนๆอ่ะก็จะแนะนำแม่มาว่าถ้าอยากให้แตงโมเนาะเขามีรสชาติหวานให้อ่ะเก็บแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่วันอะไรเงี้ยเขาจะมีรสชาติหวานแต่ว่า เราจะมาผ่ากันเลยเพราะว่าเราจะทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดู <laughs> เพราะว่าอ่านานแล้วเหมือนกันลูกนี้ โอ้ยอันเนี้ยจะแบบออกแน่นๆนะเพื่อนๆ อ่าเปรียบเทียบ เราจะยกยังไงไหวเนี่ย ลูกเนี้ยน่าจะเนื้อทรายแต่ว่าลูกเนี้ยอาจจะต้องรออีกเอ่อหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาผ่าวันเดียวกันไปเลย ปกติเขาจะให้อ่าเก็บมาแล้วก็ทิ้งไว้ให้ลืมต้นจะได้รสชาติหวานอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เพื่อนๆเม้นมาบอกแม่นะเพราะว่าแม่เองไม่เคยปลูกอ่ะมาผ่ากัน อู้ เพราะว่าเขายังกรอบอยู่เพื่อนๆ <laughs> โอ้ตกใจเว้ยนี่สีแดงสวยมากอุ้ย แบบเปรี้ยมากมาดูลูกนี้กัน โอ้สวยงามมากไร้เมล็ด <laughs> แตงโมปลูกด้วยน้ำไร้เมล็ด <laughs> สวยงามมากเพื่อนๆแล้วก็เนื้อเนี่ยจะเริ่มใสๆแล้วเนาะคือเก็บไว้นานเกินนั่นเองแต่ว่าลูกเนี้ยขอให้แดงให้แม่เถอะ เสียงเสียงโอเคนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันทีเดียวนะ โอ้ใหญ่มากเอ้ย ไปไหนใหญ่มาก อ๋อ <laughs> โอ้เปรี้ยเปรี้ยแปะแปะเลยอ่ะ อืมเพื่อนๆ <laughs> มาดูลูกนี้ อ่าอันนี้อ่อนไปเนาะเสียดายมากอ่ะลูกเอฟมากอ่ะ อันนี้สวยมาก อืม อันนี้สีแดงสวยมาก อืม หวานอะ หวานอร่อยเนื้อเริ่มทรายแล้ว อืม อันเนี้ยประมาณสองเดือนเนาะตั้งแต่ทำไมเห็นเขา อืม อันนี้ยัง watermelon <laughs> ยังอ่อนอยู่ อืม หวานกรอบ ไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนไอตัวเนี้ย แต่ว่าคือหวานกรอบเนาะ อร่อย อืม <laughs> อร่อยมาก เดี๋ยวแม่เอาไปแบ่งน้องเป็ดน้องไก่ด้วยเนาะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของคุณแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันกับแม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ